สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ กลับมาพบกันอ๋อในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือน้องป่องของเรานั่นเอง หรือสำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมอ๋อเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของป่องเลย ขออวยพรให้ป่องก่อนเลยนะขอให้พิจิกอ่าหรือคุณป่องน้องป่องพี่ป่องเพื่อนป่องของพิมพ์เนี่ยมีความสุขสำเร็จสมหวังสมบูรณ์ทุกสิ่งอย่างและตลอดไปคิดสิ่งใดสมปรารถนาขอให้คิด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 แล้วก็ลงมือทำ ไฟติ้งเลยเพราะว่าจังหวะนี้เดือนนี้พิมพ์ต้องบอกว่าเปิดมานะพฤศจิกายนอืมพฤศจิกายนนะเดือนนี้ตัวป่องเองเป็นเกษตรอยู่ในบ้านตัวเองคำว่าเกษตรเนี่ยนะพิมพ์ต้องบอกก่อนว่าเกษตรเนี่ยคือการที่เรามาเป็นตัวเราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อเกษตรก็คือความเป็นตัวเองความมั่นใจต้องบอกว่าเฮ้ยเหมือนพลังเรากลับมาสู่ตัวเราแล้วอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งพลังกายพลังใจพลังสมองทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมารวมอยู่ที่ตัวเราแล้วเพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นเดือนเกิดของพฤศจิเนี่ยตัวคุณเองจะต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่เราอ่ะเคยคิดไว้แล้วหยุดไว้ชะลอไว้เก็บไว้ในลิ้นชักในตู้ที่บ้านในอะไรก็แล้วแต่น่ะควักออกมาเออพยายามที่จะนำแผนต่างๆสิ่งที่เราอยากจะทำอยากจะได้อยากจะมีเป้าหมายของเราเนี่ยเอาออกมากองไว้อยู่ตรงหน้าเลยแล้วก็พยายามคิดพยายามเขาเรียกว่าตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างแล้วก็เดินหน้าต่อไปอย่าหยุดอย่าชะลออย่านิ่งพยายามเข้าไว้นะเพราะจังหวะนี้พระฤหัสบดีมาช่วยคุณอยู่ในเรือนสุภะได้ตำแหน่งมหาอุดอันเนี้ยจะเป็นหนังตัวอย่างที่ปีหน้าเนี่ยนะพระฤหัสบดีจะมาเต็มๆมายาวๆมาทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองจะได้มีหนทางใหม่สำหรับจังหวะชีวิตที่ดีขึ้นคำว่าจังหวะชีวิตเนี่ยนะหลายๆคนต้องบอกเลยว่าพื้นฐานดวงคนเราไม่เท่ากันแต่ในเวลานี้ใครที่เกิดมาอยู่ในลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพฤศจิกเองก็ตามพิมพ์ต้องบอกว่าชัยชนะคุณมาเกินครึ่งมามากกว่าเดิมมากกว่าเก่าที่ผ่านมาอย่ามัวแต่เก็บตัวเก็บความคิดเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเองเราจะสวยจะหล่ออยู่ในบ้านไม่ได้แล้วเวลานี้ต้องออกสู่สังคมสู่สายตาของคนอื่นบ้างกล้าคิดกล้าทำนี่สิคือถูกที่ถูกเวลาและถูกจังหวะในเวลานี้นะคะเริ่มต้นเดือนกันในวันที่สี่พฤศจิกายนค่ะคุณปองดาวพระศุกร์โอ้โห นะคะเดินเข้ามาเป็นเกษตรอยู่ในเรือนวินาศช่วยในเรื่องของวินาศก็คือความเสียหายอ่าวินาศก็คือสิ่งที่มันเคยเป็นความเสียหายของเรา มันเป็นความผิดหวัง เป็นอะไรที่เราไม่ได้ดั่งใจ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนานาที่ผ่านมาเป็นปัญหาคาใจ อ๋อเป็นสิ่งที่เราอยากจะกำจัดออกไปจากตัวเราในเวลานี้หลังวันที่สี่พฤศจิกายน คุณมีความสมหวังในเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้น อยากจะกำจัดได้กำจัด อยากจะปรับเปลี่ยน movement อะไรต่างๆ คุณจะได้ลงมือริเริ่มที่จะทำบางคนมีการขยับขยายหรือทำอะไรที่ใหม่ขึ้นแต่อาจจะคงความเดิมอยู่บ้าง เช่นบางคนมีการปรับเปลี่ยนเรื่องที่อยู่อาศัย บางคนมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องที่เกี่ยวกับที่ทำงานสถานที่หรือแม้แต่อาชีพนะคะ แล้วอีกนัยยะหนึ่งของดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิเป็นเกษตรอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้ คนที่มีปัญหากับคู่ครองเอ่ออาจจะไม่เชิงปัญหาใหญ่ปัญหาจุกจิกเล็กน้อย ปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรา มันดูจืดชืดเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้น ถ้าใครที่มีปัญหาที่รู้สึกถึงความไม่ลงตัวที่ผ่านมานะ หลังวันที่สี่พฤศจิกายน ปัญหานั้นจะถูกคลี่คลายอ๋อเราจะหันหน้าเข้ามาคุยกันมากขึ้น มีการตกลงบางสิ่งบางอย่างด้วยกันมากขึ้น วินาศเป็นเกษตรแบบนี้คุณจะสามารถที่จะปรับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ลงตัวได้ในความรัก หรือบางคนที่เป็นคนโสดเนี่ยนะโอ้เรียกว่าคุยไปคุยมาเขาหายไปอ่าหรือคุยไปคุยมาฉันรู้สึกไม่แฮปปี้เหลือเกิน จังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่คุณกับคนที่คุยอยู่อาจจะมีการติดต่อกันมากขึ้น ปรับในฐานของคนรู้จักให้พัฒนาต่อไปสูงขึ้นกว่าเดิมก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่ตัดจบในช่วงนี้เลยก็ยอมได้ อ๋อ มันเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วมาต่อกันในวันที่เก้าพฤศจิกายนเลยค่ะ ดาวพระเกต โอ้โหเลขเก้านะคะ ดาวพระเกตเนี่ยเดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริ แล้วดาวเจ้าเรือนอริคือดาวพระอังคารทับตัวคุณ สัมพันธ์แบบนี้อริคืองานประจำอ๋ออริคือกิจกรรมที่มันยุ่งเหยิงที่มันมากกว่าเดิม อริคือสิ่งที่บางสิ่งบางอย่างเราต้องไปรับภาระและรับผิดชอบ พระเกตเนี่ยเข้าไปช่วยอุดทำให้ความรับผิดชอบของเราที่ว่าเกิน limit ของเราแล้วเหนื่อยเหลือเกินหนักเหลือเกิน อริในดวงนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยพอพระเกตเข้าไปปุ๊บอริน้อยลงนะ อุปสรรคปัญหาน้อยลงอ่าหรือมีเขาเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ enjoy เท่าไหร่เป็นเรื่องคนก็ได้เป็นเรื่องงานก็ได้เป็นเรื่องสุขภาพก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะเบาบางลงเมื่อดาวพระเกตเข้าไปเยือนเพราะดาวเจ้าเรือนอริเป็นเกษตรอยู่ในเวลานี้ทำให้ตัวคุณ สามารถแก้ปัญหานั้นด้วยตัวของคุณเองเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้เลยว่าในช่วงเวลาเดือนพฤศจิกายนมันเหมือนเป็นเดือนที่คุณจะต้องมีการเคลียร์ทั้งของเก่าสิ่งใดที่ค้างค้างรู้สึกไม่โอเคกับชีวิตก็เคลียร์ออกไปแล้วสิ่งดีๆจะตามมาบางคนสุขภาพเป็นอะไรมาตั้งนานนานไม่เจอสาเหตุพอมาช่วงเดือนพฤศจิกายนคุณได้ค้นพบสาเหตุได้เจอยาดีหมอดีได้เจอหนทางที่ดีหรือในยาพิเศษอริเป็นการแก้ปัญหาเกี่ยวกับตัวเองก็หมายถึงบางคนศัลยกรรมอ๋อบางคนมีการผ่าตัดมีการตกแต่งทำอะไรแก้ไขบางคนไปแก้จมูกไปแก้นู่นนี่นั่นแล้วก็จบในครั้งนี้เลยไม่มีไปต่ออีกแล้วอารมณ์ประมาณนี้เลยเนาะอืมมาต่อกันเลยค่ะในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเลยค่ะดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณเดินเข้ามาทับตัวคุณแม่ดาวเจ้าเรือนการงานทับตัวคุณเนี่ยนะพิมพ์ต้องบอกว่าดาวอาทิตย์ดวงนี้เนี่ยมาสว่างอยู่หน้าบ้านพอมาเจอพระอังคารเนี่ย เป็นดาวแห่งความรวดเร็วเพราะฉะนั้นตอนนี้จังหวะหลังสิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยนะใครที่เคยคิดเรื่องงานมาก่อนอยากจะปรับจะเปลี่ยนจะสมัครจะอะไรก็แล้วแต่หรือใครเปลี่ยนไปแล้วในช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่การงานค่อนข้างที่จะวิ่งเร็วเลยนะเออการงานไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็วเลยที่สำคัญพระอาทิตย์ตอนนี้เล็งกับมฤตยูข้อควรระวังหลังวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนต้องบอกป่องนิดนึงว่าเรื่องของสภาวะอารมณ์ของตัวคุณเองอ๋อบางคนเขาเรียกว่ามีความหงุดหงิดเหลือเกินอาจจะไม่ได้จรรโลงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นิดนึงนิดนึงนิดหน่อยหรือคนรอบข้างสะกิดทำให้เรารู้สึกถึงความใจร้อน ใจร้อนรุ่มร้อนรนอ๋อรีบร้อนหรือตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยความร้อนมันจะนำพาให้ตัวคุณเองอาจจะต้องย้อนกลับไปแก้ปัญหาในเรื่องที่คุณตัดสินใจด้วยความใจร้อนนั่นเองเพราะฉะนั้นในช่วงหลังวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนพิมพ์ต้องบอกว่าคุณต้องพยายามใจเย็น นิ่งมีสติถ้าใจเรานิ่งใจเราเย็นนะช่วงเวลานั้นเนี่ยนะพระอาทิตย์ที่เล็งกับมฤตยูดาวแห่งความผันผวนและฉับพลันจะส่งผลทำให้ตัวคุณเองมีการงานที่ดีขึ้นมีคนมาให้โอกาสหลายๆสิ่งหลายๆอย่างส่งเสริมมาเพิ่มในเรื่องของโอกาสในเรื่องการงานอาชีพหรือแม้แต่ในเรื่องของสังคมที่ต้องบอกว่าตัวคุณเองจะเป็นคนมีเสน่ห์มากในช่วงเวลานี้เพราะว่าดาวพระศุกร์ที่เป็นเกษตรอยู่ในเรือนวินาศอ่ะวินาศหมายถึง backup วินาศหมายถึงเบื้องหลังหมายถึงคนคอย support เพราะฉะนั้นถ้าเป็นดาวศุกร์ด้วยแล้วเป็นเกษตรด้วยเนี่ยคุณจะมีคนคอยชื่นชมคุณอยู่เนืองๆตลอดเวลาแต่ถ้าคุณใจร้อนใจเร็วหรือคุยอะไรด้วยรู้สึกว่าเป็นวาทะที่ร้อนน่ะจะทำให้คุณมีความเสียหายในเรื่องนี้ได้อันนี้ย้ำเตือนเลยนะหลังวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน นะดาวดวงนี้อยู่ไปหนึ่งเดือนนะอ่ามาต่อกันเลยค่ะในวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนค่ะดาวพระศุกร์ค่ะคุณเดินเร็วเหลือเกินนะ ดาวพระศุกร์เดินเข้ามาทับตัวคุณนี่ดาวพระศุกร์เดินเข้ามาทับตัวคุณได้ตำแหน่งประเพราะว่าเล็งไปที่เจ้าบ้านตัวเองอ๋อนั่นหมายความว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยนะจะมีข่าวดีในเรื่องที่เกี่ยวกับคู่ค้าอ่าคู่ครองการติดต่ออ่าหรือบางคนเนี่ยนะอย่างที่บอกเมื่อช่วงต้นเดือนว่าคุณปรับความเข้าใจกับคู่ได้อ๋อมีอะไรที่รู้สึกว่าละมุนกันมากขึ้นพอช่วงยี่สิบแปดพฤศจิกาช่วงปลายเดือนก็จะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆเกิดขึ้นอาจจะวางแผนที่จะไปเที่ยวต่อไปนู่นไปนี่ไปนั่นหรือทำอะไรร่วมกันใครที่เป็นคนโสดเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วปลายเดือนเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆก็คืออาจจะนัดเจอกันหรือสานสัมพันธ์กันในลักษณะที่ดีขึ้นส่วนคนโสดที่ต้องบอกว่าไม่อยากจะเจอเจอไม่อยากจะเลือกในช่วงเวลานี้เนี่ยช่วงปลายเดือนก็มีเข้ามาอีกแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าฉันก็ปิดจบปิดจ็อบไปแล้วนะแต่ก็ยังมีเข้ามาอยู่เพราะดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความเขาเรียกว่าเสน่หาเป็นดาวแห่งเสน่ห์ซ้อนเสน่ห์ด้วยซ้ำแล้วมาอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารเนี่ยจะทำให้คุณมีโชคดีในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองจะทำอะไรจะออกนอกกล้องนอกสื่อนอกอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีความสมหวังได้รับการสนใจเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเรื่องการงานเดือนนี้ถือว่าดีขึ้นหลังช่วงกลางเดือนเป็นต้นมาอ่าความรักนี่พูดมาตลอดทั้งเดือนเลยเห็นไหมเรื่องการเงินนี่แทบไม่ได้ติอะไรเลยเพราะอะไรรู้ไหมดาวพระฤหัสบดีเจ้าเรือนการเงินเขาอยู่สุภะได้ตำแหน่งมหาอุดพิมพ์บอกแล้วไงว่าตอนนี้จังหวะเนี้ยถ้าคุณมีสติคุณมีสตังค์แน่นอนแล้วมีมากด้วยไม่ใช่แค่ว่ามากธรรมดานะมากนะยาวไหมเออคือต้องบอกว่ามากสุดๆเพราะว่าดาวการเงินของคุณอยู่ในเรือนสุภะสุภะหมายถึงความเจริญก้าวหน้าในช่วงเวลานี้ถ้าเราใฝ่หาเรื่องการเงินเราจะได้เงินเราใฝ่หาเรื่องการงานเราจะได้งานเราใฝ่หาเรื่องไหนเราจะได้เรื่องนั้นแต่เวลานี้พิมพ์จะบอกว่าให้ใฝ่หาไปในเรื่องการเงินการทองก่อนพระฤหัสบดีขาหนึ่งเนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนปุตะสุภะเนี่ยพิมพ์ต้องบอกว่าบางคนนะมีเรื่องที่อยู่อาศัยที่เปลี่ยนไปมากกว่าเดิมหรือเปลี่ยนย้ายเลยก็ได้หรือปรับปรุงบ้านซ่อมแซมหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้พิมพ์ต้องบอกว่าเหมาะสมอย่างยิ่งในการกระทำหรือลงมือทำเพราะฉะนั้นคุณทำในเวลานี้ถือว่าเป็นผลดีกับตัวคุณแก้ไขในเรื่องบางเรื่องที่ติดขัดทำให้ลื่นไหลดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปสุดๆเลยแหละปองนะนี่คือไทม์ไลน์ของเดือนพฤศจิกายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วปีหน้าล่ะนำเสนอไปเลยหนังสือเข็มทิศดวงชะตาคุณนี้เป็นยังไงล่ะทำมาแล้วหกปีปีนี้เป็นปีที่เจ็ดก็ฝากไว้ด้วยนะป๋องนะสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยอาหารรออยู่นะแล้วพบกันใหม่ในเดือนธันวาคมอย่าลืมนะปีนี้มีคลิปพิเศษแล้วเราจะมาคุยกันยาวๆแน่นอนค่ะเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนธันวาคมนะคะสวัสดีค่ะ